แหมพวกเจ้า เผลอแป๊บเดียว จากซนเป็นลิงเป็นค่าง นั่งฟังกันอย่างกับเต่าเลยนะ ขำละสิ นั่งพับเพียบเรียบร้อยกันเลยทีเดียว หลังจากเสร็จปาร์ตี้คืนนี้แล้ว เป่าอปูดอปูดเสร็จแล้ว อย่าลืมอาบน้ำแปรงฟันกันด้วยนะ เข้าใจไหมเด็กๆ เอาไว้วันหนึ่งข้าจะไปตรวจดูว่า ใครฟันสะอาดหรือไม่สะอาด ดูอย่างกัปตันแจ็คสเปโร่สิ เห็นไหม นี่ ที่เห็นเนี่ย ปลอมทั้งหมด ไม่ใช่ ของจริง ข้ารักษาฟันเป็นอย่างดี เห็นข้าซกมกซกมกอย่างนี้นะ มันโคตรจะอร่อยถ้วยเลย ไม่ใช่ ข้ารักความสะอาดต่างหาก ยังไงคืนนี้ก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะ เจ้าเปียง เจ้าเป็นแกนนำข้ารู้ เจ้าวินก็เหมือนกัน ไม่ต้องขำ อีกคนหนึ่งที่ข้าไม่ได้เอ่ยถึงเมื่อสักครู่นี้ เจ้าแบงค์ เจ้ามองขยองขยอง ไม่ต้องรู้สึกน้อยใจอะไรนะ อย่างน้อยข้าก็เป็นเพื่อนท่าน ถ้าเจ้ารู้สึกน้อยใจอะไรสักอย่างหนึ่งให้คิดถึงข้าไว้นะจ๊ะ เจ้าหม่องแบงค์ หม่องแบงค์ แบงค์หม่อง หม่องแบงค์ แบงค์หม่อง อะไรแบบนี้แหละ โอเคนะ คืนนี้อย่าเล่นคุกกี้รันล่ะ เจ้าเปียง ข้ารู้นะว่าเจ้าแอบเล่นคุกกี้รัน มันสไลด์สไลด์สไลด์แล้วมันกระโดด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  เจ้าจะโดนข้ากระโดดตืบ ถ้าเจ้าไม่นอนแต่หัวค่ำ ไม่ต้องสงสัยว่าข้ารู้ได้ยังไง ข้าเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ ข้ารู้ทุกอย่างแล้วเฟ้ย โอเคนะ เจ้าเปียง เจ้าวิน เจ้าแบงค์ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ข้ารักพวกเจ้ามาก หวังว่าวันหนึ่ง เราคงจะได้เจอกันจริงๆ นะจ๊ะ